ครับ วิธีการทำระบบน้ำหยดนะครับ จากขวด น้ำเปล่า หรือขวดน้ำอัดลมที่ดื่มเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ นำนะครับ ขวดน้ำประมาณ 500 มิลลิลิตรนะครับ 1 ขวด ตัดครึ่งนะครับเราก็จะใช้ได้ทั้ง ท่อนล่างและท่อนบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เราจะใส่ น้ำเปล่าไว้นะครับ อันนี้ใช้ระบบแสงอาทิตย์นะครับ ในการช่วยทำให้เกิดการกลั่นตัวนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็นำส่วนที่เป็น ขวดใหญ่เนี่ยนะครับ มาครอบ เพียงแค่นี้นะครับ เมื่อแดดส่องถูกน้ำภายในขวดเล็ก มากระทบระเหยขึ้น กระทบกับ ก้นขวดนะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็นหยดน้ำแล้วก็จะเป็นระบบน้ำที่ช่วยทำให้เกิดความชื้นบริเวณดินในระหว่างที่เราไม่ได้มาดูแปลงนะครับ ก็เป็นการช่วยต้นไม้ระดับหนึ่ง แล้วก็เอาฟางคลุมไว้นะครับ บริเวณดินที่อยู่ด้านล่างของขวดน้ำเนี่ยก็จะทำให้เกิดความชื้น ต้นไม้ก็จะวิ่งเข้ามาหาความชื้นใต้ดิน บริเวณผิวดินเองด้วยนะครับ แค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็เรียนรู้มาจากใน YouTube ที่มีทำกันอยู่นะครับ แค่นี้นะครับ